พระองค์จึงสอนคุณธรรมจริยธรรมว่าการฆ่าสัตว์เป็นบาปแม้จะมีเจตนาเพื่ออะไรก็ตามแม้จะมีเหตุผลเพื่ออะไรก็ตามแต่สุดท้ายมันนำไปสู่การตายของสัตว์คือการเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่น คำถามคือเวลายุงกัดเราเราทุกข์ถูกต้องป่ะแต่ยุงทุกข์ไหม ยุงไม่ทุกข์เพราะอะไรมันไม่รู้ว่าอันนั้นเรียกผิดหรือถูกแต่เรารู้ไหมว่าถ้าเราทำฆ่าสัตว์เนี่ยผิดหรือถูกเรารู้ได้ว่าการฆ่าสัตว์เป็นการเบียดเบียนเราเบียดเบียนยุงเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเราเองพ้นจากความทุกข์ด้วยการตีมันให้ตายซะมันจะได้เราจะได้พ้นทุกข์มันจะเป็นยังไงเราสนใจไหมไม่สนใจครอบครัวมันจะเป็นยังไงเราสนใจไหมไม่สนใจนี่เรียกว่าการเบียดเบียนเดือดร้อนให้สัตว์ได้ยาก ดังนั้น มันมีนวัตกรรมที่เรียกว่ากย15นี่กย15ต้องเข้ากูแล้วนะ เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะกย15ทากันยุง มันสามารถป้องกันยุงได้โดยที่เราไม่ต้องไปตบไปตีมันหรือนวัตกรรมที่ยิ่งไปกว่านั้นคือมุ้ง เรามีมุ้งนอนอยู่ในบ้านอาจารย์ผมนอนนอกบ้าน ผมนอนอยู่ผมยังไม่ได้เวลานอนยังเดินอยู่นอกบ้านอยู่ยากันยุงง่ายนิดเดียวคือทายากันยุงซะป้องกันที่ตัวเองพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราแก้ไขที่ใคร แก้ไขที่ตัวเองอย่าไปแก้ไขที่คนอื่น เราไม่สามารถแก้ไขทุกคนได้ ดังนั้นถ้าเรามีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกเราก็ยังไม่ใช่คนดีเพราะเราไปมีความเห็นผิดคิดว่าไอเนี่ยมันถูกแต่ความเป็นจริงมันผิดแล้วเราก็ยังดันทุลังว่ามันถูกต่อไปอย่างนี้เรียกว่าความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริง